สวัสดีค่ะทุกคนเจอเจอกับแม่หมอออมมี่กับเพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ต้องเชื่อมั่นในตัวแม่หมอด้วยนะคะ ก่อนไปดูแล้วเชื่อมั่นในอุปกรณ์ทุกชิ้น วันนี้เราจะมาในไพ่โอรากุรุสำรับนี้กันนะคะ กับหัวข้อที่ว่า คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาไหมนั่นเองค่ะ เลือกการ์ดได้เลยค่ะ กองที่หนึ่งเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ และกองที่สองเป็นการ์ดใบนี้ค่ะ และกองที่สามเป็นการ์ดใบนี้นึกถึงหน้าเขาให้ดีๆนะคะว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับใจเขาหรือยังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะสำหรับใครที่เลือกการ์ดใบนี้กองที่หนึ่งนะคะ โอ้ my god ไพ่ดีมาก คือเขาอยากจะดูแลคุณนะคะ ให้ดีที่สุด อยากจะฟัง อยากจะเชื่อ อยากจะทำในสิ่งที่คุณบอกด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการไปดูดวงมาแล้วดวงสมพงษ์กัน <laughs> ก็อาจจะเป็นได้ด้วย หรือในอีกในกรณีหนึ่งเป็นเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่าคุณสองคนเหมาะสมกันมากๆนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพลังงาน energy ที่ดีมากๆ ขอให้เปิดรับพลังงานดีๆไปด้วยนะคะ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ ดีมากเลย และชาวกองที่สองค่ะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาไหม เกือบดีเกือบเหมือนจะใช่นะ เกือบจะดีอยู่แล้วอะเออ ถ้าเกิดว่าใครบางคนคบกันไปแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องทำให้เสียใจเสียความรู้สึกตอนหลัง หรือถ้ามันไม่ใช่คุณก็เป็นเขาที่จะทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกตอนหลังนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ให้ระวังด้วยนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ และชาวกองที่สามค่ะ ชาวกองสุดท้ายแล้วนะคะ คุณใช่ไหม ใช่แน่ๆค่ะ บางคนเนี่ยเอ่อคิดถึงขั้นอยากแต่งงาน อยากซื้อบ้านซื้อรถเลยนะ แล้วก็อยากมีลูกมีเต้าสร้างครอบครัวด้วยกันมากๆเลยนะคะ แล้วมีสิทธิ์ที่อาจจะเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน ฮันนีมูนด้วยกันด้วย แล้วมันจะเป็นอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะดีขึ้นด้วยนะคะ เพื่อนพ่อแม่พี่น้องเห็นด้วยที่คุณคบกันอะไรทำนองนี้ด้วยค่ะ โอเค ตามนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ใครอยากดูส่วนตัวก็ inbox ที่เพจได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอออมมี่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ